สามีฉันก็ไม่รู้หายไปไหนเนิ่นนานฉันต้องมานั่งซักชุดนางเงือกมีเป็นพันๆชุดเลย สีนี้สวยสุดฉันชอบ ต้องตากเอาไว้ ให้แห้ง ฉันจะไปว่ายน้ำเล่นแล้วนะ
ตายละแม่นางเงือกเอาชุดหางนางเงือกมาซัก <laughs> นี่ก็เสร็จเรานะสิถ้าอย่างนี้แล้วก็ฉันนะจะขโมยชุดหางนางเงือกมาใส่เป็นหางของตัวเองแล้วรอพระอภัยมณีกลับมาพระอภัยมณีจะได้เข้าใจผิดไงว่าความจริงแล้วฉันนั่นคือนางเงือกคือเมียตัวจริงจะได้ไม่ต้องทิ้งฉันเองฉันเสียใจว่าแล้วก็ขโมยดีกว่าเดี๋ยวแม่ ทำไมฉันต้องลงน้ำด้วยเนี่ย
หุย นึกขึ้นได้ฉันลืมกลับหางนางเงือกต้องกลับไปกลับหางก่อน
กลับมาทำไมเนี่ยตายแล้วจะหลบยังไง
ไปละ
โอ้ยโล่งอกไปทีนึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้วถ้าโดนจับได้นางเงือกคนนั้นนะต้องไปแอบบอกพระอภัยมณีก่อนแน่แล้วเราก็จะได้ไม่ได้เป็นนางเงือกตัวจริงดีนะเนี่ยที่ไม่โดนจับได้ ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอส่องดีๆซะก่อน นี่ชีวิตฉันเป็นนางยักษ์นะเนี่ยทำไมต้องมาขโมยหางนางเงือกด้วยเนี่ยทำไมไม่ใช่เพราะรักพระอภัยมณีนะ
ฉันลืมไปฉันลืมซักอีกหางหนึ่งจะได้แห้งพร้อมกันกลับไปดูดีกว่า
โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยจะกลับมาทำไม
หางสีฟ้าของฉันสวยซะไม่มีอ่ะ ตากไว้ด้วยกันตรงนี้แหละ ไปดีกว่า
อะไรของแม่นางเงือกเนี่ยซักแล้วซักอีกซักแล้วซักอีก นี่ถ้าออกไปนี่จะมีโผล่มาอีกหางนึงไหมเนี่ย ต้องรีบแล้วกัน เดี๋ยวเกิดมีหางที่สามหางที่สี่มาฉันจะไม่ได้ขโมยแล้ววันนี้ ได้แล้ว ทีนี้ก็ได้หางนางเงือก yes yes พระอภัยมณีค่ะรอฉันด้วยนะ เป็นนางเงือกสมใจ ขณะที่นางเงือกสาวกำลังว่ายน้ำอยู่สบายใจนั้นหารู้ไหมว่าหางของตัวเองได้หายไปแล้ว ความสบายใจของเธอไร้เดียงสาอะไรเยี่ยงนี้ เธอกำลังว่ายน้ำไปดูหางของเธอ แต่แล้วก็พบว่า
เฮ้ย หางฉันหายไปอันหนึ่งฮะ หางหายไปได้ยังไงอะสีปอดของฉันด้วยเป็นสีรุ้ง มีใครเห็นหางฉันบ้างไหมอะมีคนขโมยไปช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ที่ช่อง First Click ได้เลยนะคะ